ตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคปัจจุบัน หากนักเรียนต้องการเก็บข้อมูลการใช้บริการห้องสมุดนะครับ นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่ง จะมีความแตกต่างจากการไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเก็บรวบรวมข้อมูล เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเปรียบเทียบ ระหว่าง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเก็บรวบรวมข้อมูล การใช้บริการห้องสมุด และไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเก็บรวบรวมข้อมูลไปชมกันเลยครับ กระบวนการการจัดหาข้อมูล การใช้งานห้องสมุด ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ สร้างแบบสอบถามด้วยซอฟต์แวร์สำเร็จรูปหรือผ่านเว็บไซต์ ถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือ เขียนแบบสอบถามลงบนกระดาษนะครับ กระบวนการที่ 2 การจัดเก็บและการบันทึกข้อมูล การใช้งานห้องสมุดนะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศโดย เก็บข้อมูลในลักษณะของแฟ้มข้อมูล หรือลักษณะฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์ หรือระบบคลาวด์ถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เก็บข้อมูลลงในแฟ้มเอกสาร กระบวนการที่ 3 นะครับ การประมวลผลข้อมูล การใช้งานห้องสมุด ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศคือ ประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูล ผ่านซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศคือ ประมวลผลด้วยมือครับ ใช้มือในการประมวลผลนั่นเอง กระบวนการที่ 4 การเผยแพร่ สารสนเทศ การใช้งานห้องสมุดนะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือ เผยแพร่สารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ ไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือ เผยแพร่สารสนเทศ ผ่านหนังสือนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนได้เห็นการเปรียบเทียบ กระบวนการการเก็บข้อมูล การใช้บริการห้องสมุด ระหว่าง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในกระบวนการจัดการเก็บข้อมูลนั้น จะทำให้เรามีความสะดวกสบายในการจัดเก็บมากยิ่งขึ้น และสามารถเข้าใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้ทุกที่ได้ทุกเวลานะครับ ต่อไปครูจะให้นักเรียน ยกตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และไม่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างกระบวนการ และก็เปรียบเทียบดังตารางที่นักเรียนเห็นนี้นะครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจในเนื้อหาหรือ ในการทำงานสามารถติดต่อคุณครูเอกชัยใจแจ้ง และฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมได้ใน Google Site นะครับ ครูจะใส่คำอธิบายหรือคำชี้แจงเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำไว้ใน Google Site นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ